ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนธรรมดาที่254ต้นทางหลังสวน ปลายทางธนบุรีนะครับ ผ่าน ชุมชนบ้านเมงมาแล้วนะครับมี LT-02 นะครับรถจักร เกตหินนะครับจอดอยู่รางซ้ายสุดนะครับสีขาวๆนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA แน่นอนนะครับมิกกี้เมาส์4532แน่นอนนะครับ นี่นะครับ4532มิกกี้เมาส์นะครับทำขบวน254นะครับ ในขณะที่มี DD นะครับ DD51 นะครับนี่นะฮะ DD51 จอดอยู่ที่ทางตรงกลางนะครับ DD51 นี่ขบวนบรรทุกหินนะครับ ก็ขบวนธรรมดาที่254นะครับต้นทาง หลังสวนปลายทางธนบุรีนะครับเดี๋ยวจะจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับแหมไอ้เจ้า DD51 ก็มาจอดบังซะด้วยนะครับ DD51 นะครับตอนนี้ โอ้ยมีเจ้า นี่มีอีกคันหนึ่งนะครับออกจาก ส่วนซ่อมบำรุงมาแล้วนะครับ ตอนนี้254จอดอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ DD51 จอดบัง ขบวน254เอาไว้เดี๋ยวเรามาดูรถจักรที่ กำลังเข้ามาที่ทางตันนะฮะทางนี้ทางตันนะมีเจ้า LT-02 จอดอยู่ที่ปลายทางเลยฮะตรงนั้นตันแล้วนะครับสำหรับรางนี้เอาไว้จอด เรียกว่าจอด ซ่อมบำรุงนะฮะสำหรับขบวนที่มีปัญหา แต่ตัวรถจักรที่กำลังมาหน้าเหลืองๆนี้ครับหน้าเหลืองๆนะฮะ เนี่ยครับ ตัวนี้นะก็ในมีหน้าที่น่าจะเป็นตัว เกตหินนะครับแต่งไหลทางแน่นอนนะครับแต่ต้องดูนะครับเป็นหัวรถจักร อะไรนะฮะกำลังเข้ามารางตันนะครับเพราะเมื่อกี้ DD51 ลงหินไว้นะครับ โรยหินไว้แล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้หินสูงกว่าตัวรางอีกนะครับ นี่นะฮะเอาตัวนี้มาเข้าทางตันมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีหน้าที่ปรับแต่งหินแน่นอนนะครับ สงสัยเจ้า LT-02 นะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ จอดอยู่ตรงนั้น เลยต้องเอาตัวรถจักร ตัวใหม่นะครับ เข้ามาใน บริเวณทางตันแห่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เกลี่ยนะครับ เกลี่ยหินแล้วก็แต่งไหลทางแน่นอนนะครับ ไอ้เจ้า LT02 น่าจะมีปัญหานะครับ ไอ้ตัวนั้นจะเป็นหน้าที่เกรดอย่างเดียว เกรดกลางรางนะครับ แล้วก็ แต่งปาดแต่งเฉยๆนะครับ แต่ตัวไอ้รถจักรตัวนี้นะครับ เข้ามาแล้ว ย่านนี้ก็เป็นย่านที่ มี รถจักรซ่อมบำรุงนะครับ ของเอกชนเยอะมากเลยนะครับ พอเป็นอยู่ในช่วงของ การก่อสร้างนะฮะ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ก็ รถจักรก็ค่อนข้างที่จะเยอะ คันหนึ่งหลายล้านนะครับ รถแบบนี้ วิ่งช้ามากเลยฮะ ตัวนี้เห็นจอดอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนานแล้วนะฮะ นานเป็นแรมเดือนเลยฮะ เพิ่งจะเห็นออกมาวิ่งเนี่ยครับ อาจจะเอามาช่วยลากไอ้ตัวเจ้า LT02 นะครับ อาจจะมีปัญหา นี่ฮะเป็นตัวด้านหน้าจะเป็นตัวไอ้นี่เหมือนกันนะครับ เป็นตัว เกียร์หินแล้วก็แต่งไหลทางด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ